ค่ะ ที่ทางเราติดต่อเข้าไปอะค่ะ เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับเอกสาร ไม่ทราบว่าคุณธรรมนูญนะคะได้มีการเซ็นใบมอบอำนาจให้กับคุณปริยามาทำธุรกรรมในด้านการเงินไหมคะ
อ๋อทำอะไรเอ่ย
ทำธุรกรรมในด้านการเงินค่ะ เบิกถอนเงินแทนค่ะ
เบิกถอนเงินแทนเท่าไหร่อ่ะ
300,000 กว่าบาทอะค่ะ
แล้ว ปริยาเขาไปถอนยัง
ตอนนี้คุณปริยาเอาเอกสารมายื่นค่ะ
อ๋อ
ยืนจากกัน
ยื่นอยู่ที่ไหนอ่ะ
สาขาโรบินสันนะคะ จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์เนาะ แล้วผ่านไหมอ่ะ
ตรงนี้รู้จักกับคุณปริยาเป็นการส่วนตัวไหมคะ
ก็รู้จักอยู่ครับเป็นไงอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะคะว่าเป็นยังไง
ไม่ใช่แล้วมันผ่านไหมล่ะ
อะไรคือผ่านไหม
ก็ไปยื่นแล้วอ่ะผมให้มอบอำนาจไปแล้วไปยื่นเงินอ่ะ300,000กว่าแล้วผ่านไหมล่ะ อันที่จริงผมให้ไปยื่น15 ล้านนะไม่ใช่ยื่น300,000อันที่จริงอ่ะ พอดีที่บ้านขายยาบ้าอยู่แล้วก็ยาไอซ์ยาเคอาวุธปืนอาวุธสงครามก็เลยจะไปกู้เงินมาแล้วไปซื้อขายกับฮุนเซนไม่ทราบว่าผ่านไหมถ้าผ่านแล้วก็เอาเงินมาจะได้ไปซื้อ
อ๋อ
และทีเนี้ยน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินน่ะที่สั่งไปอ่ะจากปริยาไปเผาพ่อมึงอ่ะยังไม่ได้เลย
หืม
นะครับก็เลยจะเอาไปเผาพ่อมึงนะครับ
เขา เนาะ
นะ
เพราะว่าพวกมึงอ่ะ
เพราะว่ามึงอ่ะไม่ใช่หรอกเพราะว่ามึงอ่ะตอนเนี้ยกูสั่งน้ำมันเบนซินไว้อยู่พ่อมึงตายอ่ะเน่าแล้วตอนเนี้ยแม่มึงก็ตายเน่าแล้วกูกำลังสั่งมาแล้วน้ำมันเบนซินอย่าไปเผา
ใช่เหรอ
แต่ทีเนี้ยพ่อมึงอ่ะ
ไม่ค่ะ
จะฟื้นไหมอ่ะกูก็เลยยังรออยู่เงินยังไม่ได้มึงก็ออกมาให้กูก่อนซิ
ไม่พ่อมึงนะพ่อ อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งมึงอ่ะพูดไทยก็ไม่ชักมึงก็พูดภาษาไทยให้ชักกอง
ตายไม่ชัดเหรอ
นะ พูดไทยไม่ชักมึงอ่ะ
อ่าแต่คนไทยนะไอ้สัตว์
ไม่ใช่มึงอ่ะพูดไทยให้ชักกล่องแล้วมึงค่อยโทรมาหาคนอื่นนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มึงเป็นอยู่เนี่ย
ฟังนะ
มันทำให้ครอบครัวของมึงอ่ะวิบากมึงเข้าใจไหม
เนี่ย
ฮะ กู
วิบากที่อะไรอะไอ้สัตว์
มิจฉาชีพที่ไหนมึงอ่ะพูดไทยให้ชักกล่องก็ได้
พูดไทยไม่ชัด
ไม่ใช่ว่ามึงจะมาถอกถอกถอกแล้วมึงพูดภาษาไทยไม่ชักอ่ะ มึงเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูจะโอนเงินให้มึงจะเอาเท่าไหร่ เอาไว้ทำศพพ่อมึงอ่ะเร็วๆ
เหรอ เร็วๆเหี้ยอะไรไหลมึงนั่นแหละ อย่ากวนตีน
ไม่ใช่มึงอ่ะ
เนาะ
มึงเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูจะโอนเงินให้ถ้ามึงไม่มีน้ำมันไปเผาพ่อมึงอ่ะ มึงเป็นคนที่ไหนเนี่ยคนไทยหรือเปล่า
เหี้ย
มึงเป็นคนไทยหรือเปล่า ฮะ
มึงอะพูดให้ชัดก่อนค่ะ
ไม่ใช่ มึงอะพูดไม่ชัดตรงเนี้ย
มึงอะไปพูดให้ชัดก่อนเนาะ คนไทยค่ะ
เอา คนไทย มึงอยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร อำเภออะไร บอกมา
เอ้า แล้วกูต้องบอกมึงทำไมอะ
อ้าว
มึงเป็นใครอะ
อ้าว แล้วมึงเป็นใครอะ มึงโทรมาหาคงนู้นคงนี้แล้วมึงมั่วตัวไปหมดเลย ไม่ทราบว่ามึงเป็นใครอะ
กูก็คนอะ
เอ้า เป็นคน เฮ้ย ไม่ใช่ มึงอะสัตว์ มึงอะสัตว์ จิตใจมึงอะเป็นสัตว์ ต่ำมาก มึงอะที่เที่ยวมาหลอกคงนู้นคงเนี้ย มึงอะเป็นสัตว์ ไม่ใช่เป็นคง มึงจำคำกูพูดไว้นะ กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกอะต้องเป็นไปตามกรรม ตอนเนี้ยมึงกำลังทำกรรมชั่วไว้อยู่ กูจะสวดให้อนิจจัง วต สังขารา ให้พ่อมึง พ่อมึงแล้วก็แม่มึง ญาติมึงด้วยที่ตายแหละนะ เพราะว่ามึงเอาเงินส่วนเนี้ยไปแล้วมึงก็ไปทำศพโคตรพ่อโคตรแม่มึง เข้าใจไหม มึงเข้าใจป่ะเนี่ย
มันเยอะขนาดนั้นอะ
กูกู้ 15 ล้าน ไม่ได้กู้ 300,000 นะ มึงเข้าใจกูไหม
โอ้ย ตรงเนี้ย เงินในบัญชีมียังไม่ถึงเลยอะ ไม่ต้องพูดเนาะ
อ้าว มึงรู้ ถ้ากูมีเงินในบัญชี กูจะไปกู้ทำส้งติงอะไรเรา 300,000 เอ้ย 15 ล้าน มึงก็พูดไปนะ และ
พ่อมึงดิไอ้เหี้ย พูดให้ชัดก่อนนะไอ้สัตว์
มึงอะไรพูดไม่ชัด
เข้าใจไหม ถ้ากูไม่ทำอะ
กูเข้าใจ ไม่ใช่ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้น้อง เอาอย่างนี้ ถ้ามึงเดือดร้อนจริงๆ อ่ะ กูคุยกับสุรเชษฐ์ได้ กูพามึงกลับมาได้ มึงอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ มึงอยู่ที่ไหน กูจะพามึงกลับมาได้ โดยที่ไม่ต้องรับโทษหรือมีคดีติดตัวนะ กูคุยกับท่านสุรเชษฐ์ หักพาลได้ มึงอยู่ที่ไหน มึงส่งซิกมาเลยว่ามึงอยู่ที่ไหน กูจะได้ให้ทีมเข้าไปช่วย กูรู้ว่ามึงจำเป็น มึงถึงได้ไป มึงอาจจะถูกหลอกไปก็ได้ มึงส่งซิกมาเลยว่ามึงอยากกลับไหม มึงอยากกลับไหม
มาเนี่ย กลับก็กลับไม่ได้
ก็มึง
ใครที่อยากทำงานนี้ล่ะ
เออ กูเข้า
บังคับทำเหมือนกันนั่นแหละ
ก็เข้าใจ ก็เข้าใจแล้ว ตอนเนี้ยอยู่ที่ไหน อยู่ลาวหรืออยู่เขมรหรืออยู่พม่า ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือ ผมจะได้ช่วย ผมคุยกับท่านสุรเชษฐ์ได้นะครับ ทีม ปอท. ทุกอย่างเนี่ย
เพราะว่าตรงเนี้ย
และจะให้ช่วยยังไง
ยังต้องแอบคุยเลย เพราะว่าเนี่ยเขาบันทึกเสียงไว้ ถ้าเขามาเปิดฟังหนูก็จะโดนอีก
ก็เข้าใจ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อจริง นามสกุลจริงว่ามา เดี๋ยวจะได้ช่วย
หนูบอกไปถ้าเขาไปเปิดคลิปเสียงฟังหนูก็โดนดิ
ไม่
กว่าจะมาช่วยหนูได้พอดีหนูตายก่อนพอดี
แล้วเป็นคนที่ไหนเนี่ย จังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดน่ะพี่
ร้อยเอ็ดทำไมพูดไม่ชัด
ร้อยเอ็ดได้พูดลาว
ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอไหน
หนูเป็นคนพูดไม่ชัดอยู่แล้ว
นั่นแหละ ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอไหน อ้ายสิได้หาทางซอย อ้ายรู้จักกับท่านสุรเชษฐ์ หักพาลอยู่ บ่ต้องห่วงดอก อยู่กัมพูชาบ่ ถ้าแม่นว่าแม่น อ้ายสิเว้าเด้อ ถ้าเกิดว่าใช่ให้ตอบว่าใช่ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ก็ตอบว่าไม่ใช่นะ ถามว่าอยู่กัมพูชาใช่หรือไม่
โอ้ยพี่ โอ้ย โอ้ยพี่ หนูไม่ได้คุยแล้วค่ะ โอ้ย ขอโทษค่ะ
เอาดีๆ เอาดีๆ จะได้ช่วย ไม่ใช่อะไรหรอก อยู่กัมพูชาหรืออยู่ลาว
พี่
ฮะ
ตอนนี้เขามาแล้วเหรอพี่ หนู เฮ้ยพี่ หนูต้องทำยังไงบ้างอ่ะ พี่บอกวิธีหน่อยได้ไหม หนูต้องทำยังไงบ้าง เขามาแล้วอ่ะ หนู ช่วยหนูหน่อยค่ะ
มีปากกาไหม
ค่ะ
จดเบอร์โทร 098
ค่ะพี่ 098 ค่ะ
220
220 ค่ะ
2269
2269 ค่ะ
แล้วแอดไลน์มา เดี๋ยวคุยรายละเอียดว่าจะให้ช่วยยังไงที่ไหน
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ